สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามาแอ่วตี้เวียงแก่นนะเจ้า วันนี้เฮาอยู่ตี้แก่งผาไดของอำเภอเวียงแก่นนะเจ้า นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นแก่งนะเจ้า เฮามากิ๋นข้าวนะเจ้า ข้าวตอนตี้แก่งผาได ร้านสุดทางรักนี่วะ เนี่ยเจ้า เจ้านายก็นั่งเฝ้าอยู่ กิ๋นข้าวเสร็จแล้วนะเจ้า นี่ค่ะ ข้างหน้านั่นก็จะเป็น ตี้นี่เป็นศาลา ศาลาตี้อยู่ก่อนถึงร้านสุดทางรักนะเจ้า เฮาจอดรถไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็เดินลงมา จะขับรถขึ้นไปข้างบนนั่นก็ได้นะเจ้า ขึ้นไปทางร้านอาหาร อันนี้ก็จะเป็นวิวค่ะ วิวแก่ง โอ้ย แจ้งไปหน่อยนะเจ้า นี่ก็จะเป็นศาลาตี้พักค่ะ ศาลาตี้พักอยู่
ลำปางสุดเขต
นี่ค่ะ
เขตประเทศไทย
เดี๋ยวจะมีป้าย ป้ายแกบอกนะเจ้า ป้ายตี้เปิ้นจะไปถ่ายรูป
สุดเขต
ปู๊นนะคะ สุดเขตประเทศไทย ผาไดเวียงแก่นนะเจ้า นี่ค่ะ ศาลาก็จะมีศาลานั่งพักนะเจ้า พักร้อน พักตะ พัก นี่นะเจ้า เป็นวิว วิวแก่ง ข้างบนนี่ก็จะเป็นนะคะ เดินข้าง เป็นร้านอาหารนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการของแหล่งท่องเที่ยวข้างบน นี่ค่ะ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า